งามวัดวาดพิลาสกัลยาณี ครองวิถีราชพิธีสมสมัย ยามยุรญาตวาดวางองค์ผูกหทัย ราตราวัดไว้กลางใจทุกโมงยาม ขอถวายสายใยภักดิ์ด้วยดวงจิต ทรงใกล้ชิดถามไถ่ประชาล้นหลาม วางองค์ทรงนอบน้อมทุกโมงยาม ขอจารึกพระนาม สินีนาฏพิลาสกัลยาณี สดุดีนิรันดร ประพันธ์โดยคุณประหยัด คำสิงหา วันนี้ขออนุญาตให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ คือเหรียญและตรา อันเป็นเครื่องประดับยศ เกิดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สำหรับพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการ และผู้กระทำคุณความดีให้แก่ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ทั้งที่เป็นบุรุษและสตรี โดยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณมาตั้งแต่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เพื่อเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติยศ และเพื่อเป็นบำเหน็จในราชการ ในฐานะที่รับราชการสนองพระเดชพระคุณ ทั้งในสถานะนายทหาร สังกัดกองทัพบก และในสถานะข้าราชบริพารในพระองค์ จวบจนรัชกาลปัจจุบัน ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ให้แก่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเช่นกัน โดยปัจจุบันเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด และเหรียญบำเหน็จราชการในพระองค์ดังนี้ หนึ่ง ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายในที่ได้รับพระราชทานนั้น จะประกอบด้วย ดวงตราและดารา ซึ่งดวงตรามีลักษณะเหมือนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้า สำหรับพระราชทานฝ่ายหน้า แต่ขนาดย่อมกว่าที่จุลมงกุฎและใบชัยพฤกษ์ประดับเพชร ด้านหลังมีอักษรทองว่า รัตนโกสินทร์ ศก หนึ่งหนึ่งสอง ห้อยกับสายสะพายสีชมพู กว้าง เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ใช้สำหรับสะพายบ่าซ้าย เฉียงลงทางขวา หรือห้อยกับแพรแถบสีชมพู กว้าง ห้า เซนติเมตร ผูกเป็นรูปแมลงปอ ประดับเสื้อที่หน้าบ่าซ้าย และดารา มีลักษณะเหมือนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้า สำหรับพระราชทานฝ่ายหน้า แต่ขนาดย่อมกว่า ใช้สำหรับประดับที่อกเสื้อด้านซ้าย สอง ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกที่ได้รับพระราชทานนี้ จะประกอบไปด้วย ดวงตรา สายสะพายและดารา โดยดวงตราด้านหน้าเป็นรูปช้าง ไอยรา ลงยาสีขาว อยู่บนพื้นทองในดอกบัวบาน กลีบลงยาสีชมพูสลับแดง เกสร เงินรอบนอกมีกระจังทองลงยาสีเขียวสี่ทิศ มีรัศมีเปลวเงินตามระหว่าง ด้านหลังเปลี่ยนรูปช้างเป็นอักษรพระประมาภิไธยย่อ มปร ลงยาสีแดงเบื้องบนมีอุณาโลมเงิน และพระมหามงกุฎทองมีรัศมี ส่วนสายสะพายเป็นแพรแถบขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร สีแดงริมเขียว มีริ้วเหลือง และน้ำเงินขนาดเล็ก ควบขั้นทั้งสองข้าง สะพายบ่าซ้ายเฉียงลงทางขวา และ ดารา ด้านหน้ามีลักษณะเช่นเดียวกับดวงตราแต่ขนาดย่อมกว่า ซ้อนอยู่บนรัศมีสีเงิน จำหลักเป็นเพชรสรงสี่แฉก รัศมีทองสี่แฉก ประดับที่อกเสื้อด้านซ้าย สาม ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นมหาวชิระมงกุฎ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นมหาวชิระมงกุฎที่ได้รับพระราชทานนี้ มีความคล้ายคลึงอย่างเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก กล่าวคือจะประกอบไปด้วยดวงตรา สายสะพายและดารา โดยดวงตราเป็นกลีบบัวทอง แววลงยาสีแดงสี่กลีบ มีพระมหาวชิราวุธเงิน แทรกสลับตามระหว่างกลางดวงตามีอักษรพระประมาภิไธยย่อ รอจุดรอจุดกับเลขหกเป็นเพชรสรง มีเนื้อเงินล้อมรอบอยู่ภายใต้พระมหามงกุฎทอง เบื้องบนมีพระมหาเศวตฉัตร รัศมีทอง ส่วนสายสะพายนั้นเป็นแพรแถบมีขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร สีครามแก่ มีริ้วแดงและขาวอยู่ริมทั้งสองข้าง สะพายบ่าซ้าย เฉียงลงทางขวาและดารา เป็นรัศมีเงินสี่ทิศ มีรัศมีสายฟ้าทองแทรกสลับตามระหว่าง กลางดาราเหมือนอย่างดวงตรา แต่อักษรพระปรมาภิไธยย่อประดับเพชร และไม่มีพระมหาเศวตฉัตรประดับที่อกเสื้อเบื้องซ้าย สี่ ได้รับพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบ ชั้นที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเหรียญรัตนาภรณ์ในรัชกาลปัจจุบันแบ่งออกเป็น ห้า ชั้น ซึ่งลักษณะของเหรียญรัตนาภรณ์ที่เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณีได้รับพระราชทานนั้น จะย่อว่า วจุดปจุดรจุดหนึ่ง มีลักษณะเป็นอักษรพระประมาภิไธยวปร ทองคำประดับเพชรทั้งดวง ซึ่งนับเป็นสตรีท่านแรกในรัชกาลที่ได้รับพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ในรัชกาลปัจจุบัน